ช่วง Travel Tips สุดยอดคำแนะนำที่จะทำให้การเดินทางของคุณเป็นเรื่องสนุก เป็นเรื่องสนุกแน่นอนนะฮะวันนี้ก็เข้าสู่ช่วงที่
มา ใช่
3 ของ Sawasdee Thailand นะฮะแหมทำไมวันนี้เป็นวันคริสต์มาสต้องเฉลิมฉลอง
ค่ะ
มีแต่เรื่องอาหารเหรอเนี่ย เมื่อกี้พูดถึงโฟกรามีอะไรฮะ
คือจะบอกว่าจริงๆช่วงเนี้ยเป็นช่วง travel tips ใช่ไหมทีนี้เนี่ยเตือนกันก่อนใครจะไปฝรั่งเศสช่วงนี้จะหาโฟกาทานยากสักนิดนึงเพราะว่าทางฝรั่งเศสเนี่ยค่ะเขาออกมาตรการควบคุม
ครับ เอ้าเหรอทำไม ครับ
การผลิตโฟกาเพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าโฟกาเนี่ยเวลาเขา จะเลี้ยงห่านเนี่ยเขาจะเอาเหมือน
อ่าฮะ
เอาท่ออาหารนะสอดเข้าไปในคอไม่ให้มันเคี้ยวแล้วก็กลืนลงไปเลยแล้วตับมันก็จะโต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 เนื้ออกมาโฟกัสมันคือตับห่านแล้ว
จริงไหมเนี่ย ตับห่าน
เขาก็จะเลี้ยงด้วยที่แบบให้อยู่ในกรงขนาดพอดีตัวไม่ให้เดินไปไหน
ไม่เคยรู้จริงเหรอ
จริงไม่ให้ขยับไม่ให้เดินแล้วพอตับมันโตโตขึ้นโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมัน สุขภาพไม่ดีอ่ะ
คืออยาก
มันก็ตาย
เราก็จะทานแต่ตับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือไม่ได้ห่วง
ใช่ สุขภาพเขา
สุขภาพวิถีชีวิตของเขาเลยด้วยซ้ำ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบกลายเป็นว่าตอนนี้เหมือนเขาจะควบคุมการผลิตให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจากที่ให้อยู่ในกรงขนาดตัวเดียวเดินไปไหนไม่ได้อย่างน้อยกรงต้องใหญ่ขึ้นอีก2เท่าก็คือทั้งหมดทั้งสิ้นเหมือนอยู่ได้3ตัวแต่ให้อยู่ตัวเดียว
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างเลยนะ
เพื่อสภาพจิตใจของเขาด้วยเนาะ
ใช่เพราะฝรั่งเศสเนี่ยเขาเหมือนเป็นแบบผู้ผลิตตับห่านอันดับใหญ่ที่สุดของโลกเลยทีเดียวคือ 75% อ่ะ
อ๋อ <chuckles> อืม ครับผม
เดี๋ยว detail ค่อยเอามาเล่าให้ฟังกันก็แล้วกันแต่บอกก่อนถ้าเกิดตอนนี้ใครไปฝรั่งเศสยังมีให้ทานอยู่ก็รีบทานซะ ชอบไหม
<chuckles> ชอบชอบ
พี่ก็ชอบคือพยายามห้ามใจทุกครั้งอะ <laughs> ว่าแบบอย่ากินอย่ากินสงสารมันสงสารมัน
นึกถึงภาพห่านนึกถึงภาพห่านใช่ไหม
สงสารสงสารแต่แบบ เหมือนพอสักพักนึงมันจะตะบะแตกอะ
<chuckles> เห็นเมนูแล้วโอ้ไม่ไหวแล้วอ่ะแต่ว่าเข้าในช่วง Travel Tips แบบนี้นะฮะเรามีสถานที่ 10 แดนสวรรค์นะฮะสำหรับ
ห้าเพราะเมื่อวานเราบอกไปแล้วห้า
เอาเมื่อวานบอก 5 โอ่เคงั้นเมื่อวานใครที่ดูก็รู้ไปแล้ว
ใช ค่ะ
5 นะฮะวันนี้เราบอกอีก
ค่ะ
5 แล้วกันนะฮะเกี่ยวกับที่ที่แบบว่าไปฮันนีมูนแล้วแบบเลิศๆนะฮะของปี
ค่ะ
2014
นี่คือจะขอพี่แต่งงานเหรอหรืออะไร
นั่นไงมาอีกแล้วไง <laughs> ไม่ใช่
ไม่พี่เลิกกับแบมแล้ว
อ๋อเหรอโอเคงั้นขอโทษขอแต่งงานไม่ได้ฮะแต่ว่าเดี๋ยวลองดู
เนี่ย
destination พวกนี้อาจจะสนใจ
โอเค
นะฮะมาเริ่มที่ที่แรกนะฮะบาหลีประเทศอินโดนีเซียครับ
เลิ
ว้าวยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปเลยเคยไปปะไปเป็นไงเล่าเลย
ศ ไปแล้ว <laughs> ก็อย่างที่ทราบกันดีเป็นเมืองของวัฒนธรรมทะเลสวยใครอยากไปเล่นเซิร์ฟก็ไปได้
อ่าฮะ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เป็นเมืองที่ วัดวาอารามก็เยอะ
ครับ
นึกออกป่ะเขาจะมีวัดเยอะบางวัดเนี่ยต้องไปให้ถูกเวลาถ้าไปตอนน้ำขึ้นคุณก็อาจจะไม่ได้เข้าไปในวัดอะไรแบบเนี้ย
อ่าฮะ อ๋อใช่ครับ
ลองดูตอนนี้มีรายการชาวลิสต้า ของ Travel Channel Thailand ของเราเนี่ยแหละพาไปบาหลีอยู่
อ่าฮะ บาหลีอยู่ใช่ไหมซึ่งอันนี้เนี่ยที่เขาแนะนำเลยนะฮะจาก
เออ
Lonely Planet ครับ
ค่ะ
ที่พักเนี่ยโรงแรมชื่อว่าตูกูนะฮะในหมู่บ้านชางกูครับซึ่งก็อยู่ใกล้กับชายหาดทุ่งนานะฮะและหมู่บ้านชาวประมงเมื่อกี้ที่เห็นชายหาดสวยงามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ใกล้กับสนามบินเพียง30นาทีด้วยนี่บรรยากาศแบบเนี้ยบาหลีนี่เอง
อืม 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 อืมไปเลย
ไปเลย
คือเป็นเมืองศิลปะวัฒนธรรมธรรมชาติ
ครับ
คือมันเลิศนะแบม
อืม
พี่แต่ว่าพี่ไปอยากไปแค่ไม่กี่วันแล้วก็อยู่ในโรงแรมสักวันหนึ่งแล้ว
อ่าฮะ อ่าเหรอ
<laughs> อืม
แต่ก็ไม่เป็นไร
ไป3 วันอยู่โรงแรมวันหนึ่งแล้วอีกวันหนึ่งบินกลับแล้ว ก็เลยยังไม่ได้เที่ยวอะไรเยอะยังไปได้อยู่
<laughs> ครับ อ๋อวันแรกคือเพิ่งไปถึง
ไปถึงแล้วก็เที่ยวก่อนวันนึงแต่ว่ามันเดินทางแบบค่อนข้างนานเพราะพี่ไปข้ามมาจากอินโดใช่ป่ะเดินทางค่อนข้างนานก็ได้ไปเที่ยวแบบช่วงแบบบ่ายๆค่ำๆเย็นๆแล้ว
อ๋อไปเที่ยวก่อน อ่าฮะ ครับ
อีกวันหนึ่งอยู่โรงแรม
อ่าฮะ
อีกวันหนึ่งเดินทางกลับ
<laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปใหม่กันนะจ๊ะ
<laughs> อันน่ะ
อ่า
ต่อมาที่ต่อมาเผื่อพี่แบมอยากจะพาไปที่นี่
อืม
United States of America
อ๋อไกลหน่อยนะ
สหรัฐอเมริกานะคะกับรัฐนี้ค่ะแคลิฟอร์เนียนะคะ
ครับ ว้าว
เออเนี่ยสวยไหมล่ะ
อันนี้เคยไปนี่เคยไป
ไหนพี่อ่ะเล่าเลย
<laughs> โอ้ไม่น่าพูดเลยอ๋อไม่ไปซานฟรานไปซานฟรานแต่ว่าภาพเนี้ยสะพานไม่เหมือนโกลเด้นเกตนะงั้นคุณพูดดีกว่า อันนี้ผมมันไม่ใช่โกลเด้นเกตนะเออ
อ๋อเหรอเหรออ่ะลองดูเขาบอกว่าที่แคลิฟอร์เนียนี่นะคะมีชายหาดสวยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะคะใครที่อยากจะไปพักผ่อนอย่างเงียบสงบแล้วก็โรแมนติกด้วยกันเขาบอกว่าขอให้มุ่งหน้าไปที่
เออ ใช่ ใช่
Big Sur ซึ่งเป็นที่ตั้งของเทือกเขาซานตาลูเซียที่ทอดตัวเทือกเขาทอดตัวเป็นแนวยาวเนี่ย 170 กิโลเมตรอ่ะ
อ่าฮะ โอ้โห
มีอุทยานแห่งชาติมีป่าเรดวูดมีสายน้ำมีลำธารคือ
เอ้ยขอแทรกนิดนึง
อืม
Redwood ผมเคยไปละ
หรอ
ซึ่งคุณจะเจอกับอะไรรู้ไหม
อะไรคะ
ต้นไม้ที่ใหญ่และสูงที่สุดในโลก
หรอ
ที่ Redwood เนี่ยแหละฮะ
หรอ
มันเป็นไม้แดงเขาเลยชื่อ
อืม
Redwood ไงใช่ซึ่งเขาไม่บอกนะฮะว่าพิกัดของต้นไม้ต้นนั้นอ่ะอยู่ที่ไหน
อ๋อ ต้องไปหาเอาเอง
กลัวคนทำลายไงแต่ไปหาเองมันก็มองไม่เห็นเพราะแบบมันก็ต้องมองจากมุมสูงถูกป่ะว่าอันไหนสูงสุดอะไรเงี้ยใช่ครับแต่สวยงามจริงๆเออ
อืม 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 เอ้ยเคยเห็นในรูปเคยเห็นในรูปสูงที่สุดในโลกเออเออเคยเห็นละเคยเห็นละอ่ะนะทีนี้
ต้นที่แบบ ใหญ่ๆเออ สวยงามสวยงาม
Lonely Planet เขาแนะนำสถานที่พักเอาไว้ค่ะเขาบอกว่าหรูเงียบสงบเป็นส่วนตัวแล้วก็โรแมนติกนั่นก็คือ
ครับ ว้าว
Post Ranch Inn นะคะตั้งจะไม่เงียบสงบได้ไงอะตั้งอยู่บนเนินผาสูง
ครับ
350 เมตรเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกอะคุณ
โอ้โห โอ้โห
เออไม่เพียงห้องพักเท่านั้นนะที่ให้มุมมองท้องทะเลแบบพาโนรามาแต่ภัตตาคารริมผา
ครับ
ไม่ใช่ริมผาราพินนะคะเนี่ยริมผาอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
<laughs> เออโอ้ยสวย
นะคะจะไปริมผาราพินนี่ต้องไปพัทยานะคะเออมันเลิศตรงนี
อ่ะไม่ใช่นะจ๊ะเออ มันแล้วตอนนี้จริงๆนะฮะ
้ โอ้ พี่แบมที่นี่ก็ได้นะ
ฮะ ที่ไหน
เนี่ย
อือหือสุดๆอะดูวิวดิ
เออ
อือหืออ่ะมาที่ต่อไปนะฮะอันนี้อยู่สหรัฐอเมริกาเหมือนกันครับอยู่ที่รัฐโคโลราโดนะฮะเขาแนะนำครับให้ไปโรงแรมดันตันฮอตสปริงครับ
ครับ
ดันตันฮอตสปริงไปชมภาพกันเลยครับ
อืม
ไหนอะภาพอะ
ภาพยังเป็นเราอยู่มานี่ดีกว่างั้นไปควีนส์ทาวน์แล้วกัน
<laughs> ควีนสทาวน์เหรอ เดี๋ยวอันนี้อยู่ไหนนะฮะ
อันนี้คืออะไรคะ อันนี้ควีนส์ทาวน์ไปควีนส์ทาวน์นิวซีแลนด์นะคะ
ควีนสทาวน์นะ นิวซีแลนด์นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย ไม่เคยไปควีนสทาวน์แต่เคยไปออกแลนด์นิวซีแลนด์นะฮะซึ่ง
อือ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงนิวซีแลนด์โดยรวมนะมีประชากรของแกะมากกว่าคนอีก
เป็นเมืองที่เงียบสงบแอบพูดแฟนเก่าเคยไปเรียน
เออ เออเงียบสงบนะ เน
เขาบอกว่าไม่รู้จะคุยอะไรกับใครน้ำลายบูดเลยทีเดียว
่
จริงๆ
<laughs> แบะแบะแอะแอะไปเลยนะ
อะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นเมืองรีสอร์ทค่ะอยู่บนเกาะใต้ประเทศนิวซีแลนด์นะคะเปรียบเหมือนสวรรค์ของนักท่องเที่ยวที่รักการผจญภัยแล้วก็ชอบการผจญภัยจะคือ
เออ ครับ ครับผม ครับ
ใครจะไป adventure อะ
อ่าฮะ
ได้หมดเลยนะ
อ่าฮะ
คือบันจี้จัมป์สกีสโนว์บอร์ดล่องแพกระโดดร่มลมล่มร่อน
อืม ครับ
ร่องเรือ jet boat เดินป่าตกปลาจักรยานวิบากคือทำทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลยอะไรอย่างนี้นะคะจะสเก็ตบอร์ดจะ
ครับอืม
surfing ก็ได้จะกลิ้งลงมาจากเนินเขาก็ยังได้แถม
เหรอ ผิดกฎหมายไหมนั่น
ไม่รู้ไง แถมในปีหน้านี้ค่ะเขาจะเปิดเส้นทางใหม่สำหรับนักท่องป่าด้วยจักรยาน
แหม อ่าฮะ เหรอ
อีกหลายเส้นทางนักปั่นจักรยานบ้านเราอันลองดูอันนี้เป็นตัวเลือกก็ได้นะคะแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ากิจกรรมทั้งหมดนี้เนี่ยนะ
อ่าฮะ
มันโหดเกินไปสำหรับทริปฮันนีมูนเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะพาคนรักเนี่ยขึ้นเฮลิคอปเตอร์
อืม โอ้โห
ข้ามเทือกเขา Southern Alps
โอ้โห
ไปชมความสวยตะลึงของ Fort
อือหือ
Milford Sound ก็ได้ Lonely Planet เขาก็เลยแนะนำสถานที่พักมาก็คือ
ครับที่ไหนฮะ
มาคาคอริลอชนะคะเขาบอกว่าจะเห็นความสวยงามของเทือกเขา
ใช่ครับ
Remarkable แล้วก็ทะเลสาบวากาติปู
ครับ
ลองดูค่ะ
อือหือ
เนี่ยดูดิพี่แบบเหมือนภาพวาดป่ะ
เหมือน
มันเหมือน paint อะมันเหมือนวาดมันเหมือนภาพที่แต่งอะ
แต่โทษทีหาของจริงฮะ
ใช่
นิวซีแลนด์ฮะ
คือถ้าไปนิวซีแลนด์คุณจะเจอบรรยากาศสวยๆแบบนี้
ใช่แบบเนี้ยแบบเนี้ย
แบบนี้จริงๆใช่ใช่
แบบคนไม่เยอะไม่พลุกพล่านไม่คือทุกอย่างช้าแล้วก็เป็นธรรมชาติซะเยอะเลยนะฮะ
ใช่
โหเมื่อกี้หน้าต่างเห็นวิวเป็นยังไงนั่นน่ะไม่อยากไปไหนอ่ะ
เอออันนี้ดีกว่า
<laughs> อ่ะ
สมมุติว่าเราไป ฮันนีมูน
อ่าฮะ
มันก็ต้องมี
สมมุติใช่ไหม
สมมุติ
อ๋อ อ่าฮะ <laughs> สมมติเราไปฮันนีมูนแล้วยังไงต่อ
สมมติเราไปฮันนีมูนเราก็ต้องแบบ
อ่าฮะ
ต้องการความแบบดื่มด่ำ
อือฮึ
ช่วงนี้อาจจะมีวงมีไวน์นิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วแหล่งผลิตไวน์ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของโลกก็ต้องประเทศนี้แหละค่ะชิลี
อืม ใช่ครับ ชิลีเลยนะครับ
ก็เลยแนะนำให้ไปที่โคซากัววาเล่นะคะที่ชิลีค่ะเป็นแหล่งผลิตไวน์ที่ดีที่สุดของชิลี
ใช่ครับ เออ
มันเลิศไหมล่ะ
โอ้โหคนที่ชอบไวน์นี่น่าจะกรี๊ดเลยนะ
มันเลิศตรงนี้ค่ะก็ ใช่ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับ
ก็ลองดูก็แล้วกันนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดไปที่นี่เนี่ยนอกจากคุณจะได้ไปเยี่ยมชมไร่องุ่นที่เขาเอามาทำไวน์สายพันธุ์ดีต่างๆไม่ว่าจะเป็นคาร์เมเน่มอลแบกซีราคาเบเน่โชวิยอง
อ่าฮะ ครับ
คุณยังปีนผาไต่เขาขี่ม้าได้แล้วก็ยังสามารถไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ของคาร์ลอสการ์ดอนถ้าใครรู้จักคืออดีตเขาเรียกว่านักค้าอาวุธสงครามตัวพ่อ
อือหือ ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
จริงๆอะไรอย่างงี้นะคะก็ลองดูถ้าไปที่นี่เขาแนะนำให้พักที่ไหนนะ
โอ้โห พักที่ไหนนะ
ไร่องุ่นคาซาลาโปสโตค่ะ
ครับผม
หรือว่าลาโปสโตเรสซิเดนต์นะคะ
อ่า
ก็จะให้มุมมองแบบเหมือนอยู่ในไร่องุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าฮะโอ้โหดูดิดูภาพดิอยู่ท่ามกลางไร่องุ่นเลยจริงๆอ่ะข้างหลังเป็นเขาข้างหน้าเป็นไร่องุ่น
แล้วมันใช่อ่ะใช่ ใช่ ส่วน
เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรแกะเหรอหรืออะไรอ่ะ
เสียงอะไร นั่นคือเสียงลากเก้าอี้หรือเสียงอะไร ขออีกรอบครับขออีกรอบ
วัว วัวเหรอ
เหรอ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไร่องุ่นดิฉัน ไม่เกี่ยว
แต่น่ารักดีน่ารักดีนะฮะ
ทีนี้ที่เนี่ยมันเก๋ตรงที่อาหารเนี่ยคือเหมือนมีสวนผักออร์แกนิก แล้วก็มีภัตตาคาร
อ่าฮะ
ซึ่งภัตตาคารเอาผักออร์แกนิกมาทำมันเก๋ตรงนี้
อือฮึ มันเก๋ตรงนี้มันเก๋ตรงนี้เลยนะฮะก็ปลูกเองใช้เองเลย
มันเก๋ตรงนี้ อืม
นะครับนี่ชิลีผ่านไปนะฮะมาที่สุดท้ายนะฮะเดี๋ยวผมพูดเองนะฮะที่สุดท้ายที่นี่นะฮะไปกลับไปที่สหรัฐอเมริกานะฮะอยู่ที่โคโลราโดเมื่อกี้ที่พูดไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภาพมาแล้วครับภาพมาเลยครับ <laughs> นี่นะฮะดูเลยกับโรงแรมดันตันฮอตสปริงครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เคยเป็นกระท่อมอยู่นะแล้วก็เขาก็ renovate นะฮะเปลี่ยนแปลงให้เป็นรีสอร์ทหรูนะฮะเป็นสไตล์กระท่อมนะฮะเมื่อราวประมาณ
เนี่ยเหมือนเต็นท์น่ะพี่แบม
100 ปีก่อนนะ เอออารมณ์นั้น
เฮ้ย feel หนังเรื่องนั้นเลยอะ Brokeback Mountain
เรื่องอะไร <laughs> ไม่ได้ดูไม่ได้ดูเหรอเออไม่ได้ดู
จริงเหรอ พลาดแล้วไปดูนะไปดู
พลาดเหรอ <laughs> เออเป็นอารมณ์นี้เลยใช่ไหมเผลอๆเขาอาจจะถ่ายที่รัฐโคโลราโดนี่ก็ได้นะครับซึ่งเขาก็บอกนะครับว่ามีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลยครับการเดินป่าขี่ม้าตกปลาเล่นสกีปีนเขาขี่จักรยานวิบากนะฮะล่องแพ
ฮะ เฮ้ยแต่ที่น่าสนใจคือเขาบอกว่ากระท่อมทั้งหมดเนี่ยจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้เป็นบ้านพักคนงานใช่ป่ะเป็นบ้านพักคนงานคนงานเหมืองของจริงของแท้แล้วก็หลังจากนั้นพอเหมือนไม่ได้ทำเหมืองก็ปล่อยร้างจนมีคนเข้ามาแบบเหมือน
อ่าฮะอ๋อ ใช่ เท่เนอะ ครับ
renovate อ่ะให้เป็นโรงแรมซึ่งแปลว่ามันเป็นอะไรที่แบบเป็นไอเดียที่เก๋เฮ้ยสวยพี่แบมอันนี้สวย
ครับ ซึ่งจริงๆนะฝรั่งเนี่ยเขาชอบอะไรที่ขลังๆที่มี
อืม
history อ่ะเนี่ยไอเนี่ยเขาก็เป็นบ้านไม้ที่มีอยู่เป็นร้อยปีแล้วอ่ะ
อืม แต่อันนี้เป็นเต็นท์นะจ๊ะเต็นท์หรู
ใช่ครับจริงๆแล้วมันมี
ใช่ไหม
หลายแบบถ้าใครไม่ชอบแบบกระท่อมแบบไม้อะไรเงี้ย
กลัวผี
อ่า <laughs> กลัวกลัวอดีตกลัวอะไรอย่างงี้นะฮะกลัวเรื่องเล่าก็สามารถพักในเต็นท์หรูได้นี่แบบที่เห็นเออเก๋นะ
เออ เออ อืม แบบโซนที่พักแบบเต็นท์เขาบอกว่าเหมือนอยู่ติดกับแม่น้ำอ่ะ
ติดกับแม่น้ำด้วย
ไฮโซอ่ะ
เอ้เจ๋งๆนะฮะก็
เออ ที่ไหนดี
ที่ไหนดีจ๊ะเดี๋ยวเรามาคุยกันนอกรอบแล้วกันนะเลือกได้หมดเลยพี่ฝ้ายเลือกเลย เลือก <laughs> อ๋อเหรอ
<laughs> ญี่ปุ่นก็ทิ้งเราไป พักดีกว่าขอเคลียร์กันก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้ากลับมาใครอารมณ์ไม่ดีอยู่อย่างที่บอกลากมานั่งหน้าจอรับรองยิ้มได้แน่นอนแต่ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ครับ